หนุ่มตอนที่หมิงเป็นโควิดหมิงโดนยาเยอะมากจนแบบผมร่วงพี่หนุ่มในห้องนอนนี่คือเกลื่อนเต็มพื้นคือมันก็ตกใจมากเวลาสระผมเนี่ยค่ะจับมาเป็นกำเชื่อไหมนั่งร้องไห้เลยนะเฮ้ยทำไมผมร่วงขนาดนี้พอหมิงเห็นคุณแม่ยังใช้ไลโออยู่หมิงเลยไปหยิบมาใช้พ่นไปพี่หนุ่มใช้ไปสักระยะหนึ่งคือหมิงใช้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะใช้ทุกวันพ่นให้ดูเลยเนี่ยพ่นอย่างเงี้ย เนี่ยได้เลยเห็นไหมคะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าเฮ้ยผมเนี่ยเราลองสางดูมันไม่ร่วงติดมือมาเหมือนเมื่อก่อนคือเห็นตรงท่อน้ำมันก็ไม่เยอะขนาดนั้นแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นจะมาหวีให้ดูเลยนี่คือหวี
นี่หวีเลยนะ
จริงๆในรายการ
ให้ดูว่าติดไหมอ่ะ
นี่เห็นไหมนี่หวีได้ยินเสียงหวีไหมคะ
นี่นะ
นี่เลยนะไม่มีเลยแม้แต่เส้นเดียวเปิดผมเห็นไหมมันไม่แทบไม่มีแบบใช่มันแน่นเห็นไหมคะเมื่อก่อนหมิงเป็นคนแสกกลางผมตรงนี้จะแหว่งเลยตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่พี่หนุ่มขาวันนี้นะคะสำหรับไลโอโทนิกนะคะขวดหนึ่งเนี่ยนะคะวันนี้1ชิ้นแถมไลโอโทนิกอีก1ชิ้นยังไม่พอค่ะแถมแชมพูให้อีก1และครีมนวดให้อีก1ด้วยนะคะ4ชิ้นจากปกติ
ไม่แหว่งแล้ว
5,360 บาทไม่ต้องจ่ายค่ะคุณจ่ายเพียง 1,980 บาทเท่านั้นค่ะไม่ดีพี่หนุ่มไม่ใช้
ถูกต้อง